สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้มาพบกับคุณครูแจ๋มอีกแล้วนะคะ นางสาว Kusuma Rungcam วันนี้คุณครูจะมาสอนในวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สามเรื่องการบอกจำนวนเงินและเขียนแสดงจำนวนเงินแบบใช้จุดและการอ่านนะคะ ตัวเลขที่อยู่หน้าจุดบอกจำนวนเงินเป็นบาทและตัวเลขที่อยู่หลังจุดบอกจำนวนเงินเป็นสตางค์นะคะนักเรียนหนึ่งบาทก็จะเท่ากับหนึ่งร้อยสตางค์ เช่น เก้าสิบบาทห้าสิบสตางค์ เลขเก้าเลขศูนย์อยู่ข้างหน้าจุดจะอ่านเป็นบาท เลขห้าและเลขศูนย์อยู่หลังจุดจะอ่านเป็นสตางค์ จะอ่านได้ว่า เก้าสิบบาทห้าสิบสตางค์นั่นเอง ต่อไปมาดูตัวอย่างที่หนึ่งกันนะคะ เขียนบอกจำนวนเงินโดยใช้จุดและคำอ่าน คุณครูก็จะมีเงินเหรียญและธนบัตรให้นักเรียนดูนะคะ แล้วก็บอกเป็นจำนวนเงินว่าทั้งหมดมีจำนวนเงินเท่าไหร่ ธนบัตรหนึ่งร้อยบาทมีสองใบ มีสองฉบับ จะมีค่าสองร้อยบาท ธนบัตรห้าสิบบาทหนึ่งฉบับ จะมีค่าห้าสิบบาท ธนบัตรยี่สิบบาทหนึ่งฉบับ มีค่ายี่สิบบาท เหรียญสิบบาทหนึ่งเหรียญมีค่าสิบบาท เหรียญสองบาทหนึ่งเหรียญมีค่าสองบาท เหรียญหนึ่งบาทหนึ่งเหรียญมีค่าหนึ่งบาท และเหรียญยี่สิบห้าสตางค์หนึ่งเหรียญมีค่ายี่สิบห้าบาท นักเรียนก็เอาจำนวนเงิน เอาเงินมารวมกันมาบวกกัน ได้จำนวนเท่าไหร่ก็เขียน เป็น สองร้อยแปดสิบห้าบาท สองร้อยแปดสิบห้าบาทนี้จะอยู่หน้าจุดอ่านเป็นบาท แล้วยี่สิบห้าสตางค์อยู่หลังจุดจะอ่านเป็นยี่สิบห้าสตางค์ จะเขียนได้ว่า สองร้อยแปดสิบสามบาทยี่สิบห้าสตางค์ อ่านว่า สองร้อยแปดสิบสามบาทยี่สิบห้าสตางค์นั่นเอง ต่อไปตัวอย่างที่สอง เขียนบอกจำนวนเงินโดยใช้จุดและคำอ่าน ธนบัตรหนึ่งร้อยบาทหนึ่งฉบับมีค่าหนึ่งร้อยบาท ธนบัตรหนึ่งพันบาทหนึ่งฉบับมีค่าหนึ่งพันบาท ธนบัตรห้าร้อยบาทหนึ่งฉบับมีค่าห้าร้อยบาท ธนบัตรห้าสิบบาทหนึ่งฉบับมีค่าห้าสิบบาท ธนบัตรยี่สิบบาทหนึ่งฉบับมีค่ายี่สิบบาท เหรียญสิบบาทหนึ่งเหรียญมีค่าสิบบาท เหรียญสองบาท เหรียญหนึ่งบาทสองเหรียญมีค่าสองบาท เหรียญห้าสิบสตางค์หนึ่งเหรียญมีค่าห้าสิบสตางค์ เหรียญยี่สิบห้าสตางค์หนึ่งเหรียญมีค่ายี่สิบห้าสตางค์ นักเรียนก็เอาเงินมาบวกกันบวกบวกบวกก็จะได้ ทั้งหมด หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบสอง บาท แล้วสตางค์นักเรียนก็เอามาบวกกัน ยี่สิบห้า บวกกับ ห้าสิบ ได้ เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบห้า นี้จะต้องเขียนอยู่หลังจุดเพราะว่าเป็นสตางค์ยังไม่ถึง หนึ่งร้อย ถ้าถึง หนึ่งร้อย เมื่อไหร่จะปัดไปเป็น หนึ่ง บาท ดังนั้นข้อนี้จะเขียนเป็น หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบสอง บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ อ่านว่า หนึ่งพันหกร้อย แปดสิบสอง บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์นั่นเอง ต่อไปให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์หน้า หนึ่งร้อยสาม ถึง หนึ่งร้อยห้า นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ